ขอบคุณนะคะ
อ่ะ
ขอบคุณมาก
ตังค์คุณครู
ไม่ร้องวะเฮ้ย
ตังค์ใส่ฐานนะใส่ฐานนะแล้วก็อันนี้ใส่
เอาหินเอาตังใส่พานลูก
ตั้งใจพานอ่าทุกครับด้วย
ตังใส่ฐาน
เอาหินทราย
อันนี้ใส่ถุงนี้ครับ
นู่นใส่องค์ต่อไป
ใส่องค์ต้องไปนู่น
อ่ะใส่
ใส่นี้
ใส่หินใส่โน่น
นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ลูก
ไว้ด้วยไว้ด้วย
อ่าทุกครับด้วย
ครับ
ทุกครับ
ครับเอาหินใส่นี่ด้วย
ใส่อีกใส่อีกใส่อีกใส่ใส่
ทุกครับเอาใส่นี่อีก
ใส่
ทุกครับอย่างไง
อ่ะเอาไว้ไว้ด้วยครับก่อนอ่ะใส่อีก
เอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อ่ะนี่
ใส่
ทุกครับด้วย
ครับ
ทุกครับทุกครับด้วยสิ
ทุกครับทุกครับด้วยลูก
อ่าเอาใส่อีก
อ่ะแล้วก็พับด้วยพับด้วยเอาพับด้วย อ่าเอาหยิบอีกใส่อีกใส่จนหมดละ
อ่ะลุกลุกใส่อย่างนั้นลูกใส่อย่างนั้นอ่ะใส่นี่อ่ะใส่นี่ลูกอ่ะใส่ทุก
อาใส่
อ่ะ
ทุกคร
ครับด้วย
เนมัมอง
บ
ทุกครับมานู่นอีก
พระแล้วก็ใส่
อาหินใส่ลูก
ใส่อ่าทุก
พับ
ทุกคร
ครับ
พับอีก
ับ
เอาอีกเอาอีก
ใส่อีกเอานี้
อืมเอาใส่
เอาใส่ใส่เอาพับด้วยพับด้วย
เอาใส่ใส่เอาทุกครับอันนี้ใส่อีก
ใส่ทุกครับ
นี่ใส่นี่
อันนี้ใส่ด้วย
ใส่นี่ใส่ใส่ถุงละองค์
อ่าใส่ทุกเอาใส่ทุกเอาใส่ดิอ้าวทุกครับ
เอาพับพับพับก่อน
อืม
อันนี้องค์หนึ่ง
เออเออเออ
ใส่ใส่ใส่พับพับ
อืม
พับก่อน
ครับด้วยครับก่อน
ครับทุก